ทางลงโอ้สุดยอดครับ
ไปแล้วทาง ระวังหมื่นเด้อ
โอ้ยบัดขึ้นนี่คืออุกอ่างหันระวังมือ
นั่น
จะมาน่ะนะ
ไปเร็ว ระวังหมื่นผู้รูดนะ
บอกว่าเก็บอาการ
ขาลงครับ
ระวังเด้อลูกระวังเด้อ
เมื่อยปะ <laughs> ขาลงสะพานทางลงดีอยู่
จุดชมวิวจุดที่สองครับ ชมวิวจุดที่สองตกห้วยหลวง โอ้
โปรดระวังทางหมื่น
หนทางอีกยาวไกลครับ
โอ้เนี่ยจุดหมายปลายทางของเราอยู่คือนู่น ข้างล่าง
พอจะได้นั่งเช่าพี่แห้งอยู่นี่แล้ว
ระหว่างทางลงก็จะมี จุดให้นั่งพักตลอดทาง นะ นี่ฮะทางลงนะ เฮ้ยมีทางลัดด้วยนะ ครับ เหนื่อยบ่ขาขึ้นมาเนี่ย
เมื่อยค่ะ
ว่าบาดนี้สูงกว่าเก่า
เมื่อยแห้งค่ะ
ขาขึ้น
จะขึ้นไว้แล้วที่ละแม่น้ำบ่ทัน มันสิพากระตกแต่นี่
มีใครขึ้นได้ไหมเนี่ย
โอ้โห ทางนี้ นะครับ เนี่ยจุดมุ่งหมายปลายทางก็อยู่ข้างล่าง ไปให้ถึงก่อน อันนี้เป็นหม่องเป็นน้ำย้อยนะครับ <laughs>
กูก็เหนื่อยเหมือนกันแหละกันนะ
ไหวไหมหนูไหวไหม
เย็นเฉย
เออดีทำทางดีกว่าเก่าเยอะเลยนะ มันมีทางลัดด้วยนะ ทางลัด ทาง
ไปก่อนไปเลย
อันนี้จะเป็นทางลัด ลงไปอีกทางหนึ่งนะเนี่ย หมายเราอยู่ตรงนู้นครับ เสียงน้ำตกดังมา นะฮะ ไปแล้วครับใกล้ถึงเลยเด้อ เนี่ยเสียงมาแล้วครับเสียง เออ ทางมันดีกว่าเก่าเยอะเลยเว้ย เดินง่ายกว่าเก่า
ไม่น่าจะใช่
ไอเดินดีๆ ไปแล้วนู่นนะโอ้โห มองเห็นแล้วครับที่จะไปเล่นน้ำ สวย สวยมาก ใกล้แล้วครับ เหมือนใกล้จะอยู่ไกลนะครับ เหมือนใกล้แต่อยู่อีกไกล โอ้โห ยอด สุดยอดสุดยอด เดินดีๆ ระวังลื่น
รอหน่อยดิ
คือเขาทำดีนะถือว่าทำดีนะแต่ก่อนนี้เดินยากกว่านี้อีก อ่ะ มาถึงมาจุดชมวิวตรงนี้ มาพักเหนื่อยนะจุดพักเหนื่อย ถ้าใครรีบ โอ้ เนี่ยโอ้โห นู่นเลย นะครับ สวยอยู่สวยอยู่ คุ้มค่าอยู่ครับ ค่ากับการเดินลงมา
เจ้าห้าวห้าวที่บอก
ไปต่อไปต่อ คุ้มค่าครับ ถือว่าโอเคเลย กับ ความยากลำบากกว่าจะลงมาถึง นี่เป็นหน้าผานะครับ อ๋อยังไม่ถึงนะเนี่ย แต่ว่าเสียงน้ำตกนี่เร้าใจแล้ว เร้าใจเร้าใจ เดินลงมาเหนื่อยแค่ไหน มาได้ยินเสียงน้ำตก หายเหนื่อยเลยเพราะน้ำตกมันบอกว่าสู้สู้สู้ นะ มาถึงตรงนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกครับสู้สู้สู้ มาถึงแล้ว ถึงแล้วเจ้า ถึงแล้ว โอ้โหขาสั่นเลย มาถึงแล้วเจ้า